เอาละครับทุกคนตัวละคร LF ล่าสุดก็เผยมาแล้วว่าเป็นซุปเปอร์ไซย่า3โกคูนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูความสามารถกันนะครับโอเคขอเปิดเสียงนิดนึงนะฮะ supporter ก็มาด้วยใช่ไหมก็ตรงนี้คือ key ของเรื่อง supporter เนี่ยนะทุกคนนะก็จะ เป็นอะไรที่ คือเขาจะเพิ่มมาแค่2ตัวนะในจุดนี้นะครับทุกคนก็คือเป็นแค่เดนเด้ตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอีกตัวเดี๋ยวเราดูพร้อมกันเผื่อใครยังไม่รู้เนาะเดี๋ยวจะ spoil เอา ก็แน่นอนว่าเดนเด้เนี่ยคือจุดนี้เราเห็นละฮิวเลือดเนาะทุกคน ก็ ความสามารถ supporter ที่ดูแล้วก็น่าจะดีแหละนะครับส่วนตัวที่2ก็ คนนี้เลยนะฮะทุกคน ยาจิโรเบ้นะครับร่างที่ไป ฟันหางเบจิต้านะฮะ ก็ในจุดนี้คือ <laughs> supporter ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูความสามารถยาจิโรเบ้กันนะฮะนี่เลยมีโผล่มา <laughs> ฟันแล้วก็วิ่งหนี <laughs> จะเป็นการขัด combo ถ้าเงื่อนไขถูกต้อง คือจากที่ฟังแล้วเนี่ยยาจิโรเบ้ดูจะมีผล สำคัญมากๆเลยดูเป็น supporter ที่สำคัญนะทุกคนมีการขัด combo อ่ะ ไม่ธรรมดานะครับ จุดนี้อ่ะแล้วก็นี่ก็คือตัวละครที่เราจะได้นั่นเองครับ Legends Limited ก่อนที่จะไปคุยลงรายละเอียดเรื่อง supporter เดี๋ยวไว้ คลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ ซุปเปอร์ไซย่า3 โกคู LF นะครับมีชานี้ด้วยนะฮะ น่าจะเป็น การ์ดเขียวเหรอการ์ดเขียวเคาน์เตอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วนี่น่าจะเป็นการ์ดฟ้า แล้วตรงเนี้ย น่าจะเป็น comeback นะครับ แต่ไม่ใช่ comeback แบบปกตินะฮะเป็นไม่ใช่ comeback ด้วยนะเป็นแค่แบบถ้าใครทันเล่นพวกอาเซลที่มันออกมาโจมตีครั้งสุดท้ายเหมือนอาเซลตัวระเบิดตัวเองแล้วก็มาเจนต้าอย่างเงี้ยที่ออกมาระเบิดปุ๊บแล้วก็ตายไปเหมือนเดิมก็คือเหมือนทำ damage สุดท้ายประมาณนั้น ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ตัวนี้ก็เป็น LF ไปนะครับ LF นี่น่าจะได้จากการ์ดฟ้าเฉยๆไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับ ตรงตายเกิดเนาะ ก็ ไม่ใช่2ชีวิตนะครับเป็นแค่ออกมาระเบิดเฉยๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถเต็มๆกันอีกทีแหละเนาะเผื่อเขาจะมีอะไรพลิกมากกว่าเรื่องที่ว่าจะเป็นตัวที่ตายแล้วออกมาระเบิดเนาะ ก็ในจุดนี้คือยาจิโรเบ้ผมว่าสำคัญมากๆนะครับทุกคนนี่คือประเด็นสำคัญมากๆที่การที่เขาออกตัวละครรูปแบบนี้นะครับการที่ออก ultra ดักเพชรเราก่อนหมดก่อนเนี่ยเพราะเขาจะมีการปล่อย supporter มาพร้อมกันกับตู้ LF ซึ่ง แน่นอนว่า มันเลยทำให้ตู้ LF นี้สำคัญขึ้นมากๆที่ว่าถึงแม้จะไม่อยากได้ Super Saiyan 3 Goku มากก็ตามแต่ตัว supporter อย่างยาจิโรเบ้เนี่ยดูแล้วสำคัญมากๆที่จะออกมาตัด combo นะครับคร่าวๆประมาณนี้ของเรื่อง supporter แล้วกันนะครับเราไปดูความสามารถเต็มๆของ Super Saiyan 3 Goku กันเลยดีกว่านะฮะก็แน่นอนเป็นสีม่วงนะครับทุกคนก็คือ ประเด็นน่ะสีม่วงเนี่ยมันออกมาตัวหนึ่งแล้ว LF เนาะทุกคนเนาะ เรา ตัวไหนก็ไม่รู้หน้าตาแบบนั่นแหละนะครับพ่อหนุ่มเหล็กไหลนะครับ มันไม่พอเนาะเรียกได้ว่าคือตัวละครสีม่วงมันก็ยังไม่เก่งพอไม่มีตัวที่ดีพออยู่ดีซึ่งเขาก็อยากลองดูอีกทีทุกคนอยากลองดูอีกทีอ่ะขอลองเป็นอีกครั้งหน่อย ลองเป็นซูเปอร์ไซย่า3โกคูเป็นสีม่วงดูอีกครั้งดูซิจะได้ผลไหม แต่ในใจผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคือถ้าเขาจะให้มาใส่เป็น LF อย่างเงี้ยเพราะว่าสีม่วงมันก็ยังไม่เก่งพอแน่ๆเพราะว่า ประเด็นคือสีม่วงต้องไปสู้กับตัวสีเขียวที่เป็นตัว ultra ไงนะครับ ก็ตัวสีเขียวเนี่ยเก่งระดับโอ้โห top ทั้งนั้นเนาะตัวสีม่วงแค่ไหนจะพอก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้จะพอหรือเปล่าแต่สิ่งสำคัญที่ผมอยากเห็นเกี่ยวกับตัวสีม่วงก็คือต้องมีเรื่องของการตีการแทงไม่สนธาตุต้องมีเนาะแล้วก็นั่นแหละแทงไม่สนธาตุต้องมีแน่ๆแล้วก็ตีไม่สนธาตุก็ต้องมีทั้งคู่แล้วก็นานพอถึงจะเพียงพอนะครับ CBT เล่น GT ไซย่าทรง Family นะครับ3ทีมใหญ่ๆก็ไม่ต้องมีปัญหาอยู่แล้วโกคูเนาะทุกคนการ์ดแดงเป็นมี Blast Armor ป่ะเนี่ยเฮ้ยเหมือนจะไม่มี Blast Armor เนี่ย เวนละ <laughs> จริงปะเนี่ย โอ้โหทุกคน เอาแล้วไง เราเห็นข้อด้อยอย่างหนึ่งละนะครับ ตัวละครที่ไม่มี Blast Armor ในปี 2025น่าสนใจนะแต่เขาบอกว่าการ์ดแดงเนี่ยมีผนึกการ์ดฟ้าศัตรูด้วยเวลากดใช่ไหมก็คือไม่สามารถใช้การ์ดฟ้าสวนมาได้ แล้วก็มีเพิ่ม damage ไม่รู้สิแต่ขาด Blast Armor ไปผมว่าก็เรื่องใหญ่เนาะอ่ะส่วนการ์ดเหลืองนะครับเป็น Blast แบบ Anti Armor นะฮะ Anti Armor คือเวลาที่ศัตรูใช้Blast Armor พุ่งเข้ามาทะลุการ์ดเหลืองเรามาเนี่ยจะโดนแรงขึ้นนะครับ 150% ตรงนี้นะฮะ การ์ดฟ้าโอเคการ์ดฟ้าเป็นการ์ดฟ้าระยะประชิดนะครับแบบพุ่งเนาะ ก็เมื่อกดใช้มีจั่วการ์ด4ใบทันทีเลยเหรอโอเคจั่วเยอะนะ แล้วก็มีเพิ่ม damage การ์ดฟ้า 40% ทะลุ Endurance แล้วก็ เวลาที่กดใช้ถ้ามี cri 50 หรือมากกว่าจะมีเพิ่ม cri damage 20% เหรอ เป็น cri damage งั้นเหรอ แต่ประเด็นคือ cri damage มันก็ต้อง cri ก่อนนะ <laughs> หนึ่งอาจจะต้องดู passive อาจจะมี unique อาจจะมีเรื่องของการเพิ่มเรื่องของ cri rate นะทุกคนต้องรอดูไป แล้วก็ทำลายการ์ดศัตรูทั้งหมดใช่ไหมโอเค ก็ เป็นการ์ดฟ้าที่ แปลกดีนะเป็น cri damage ซะงั้นนะอ่ะส่วนการ์ดเขียวนะครับจั่วการ์ด1ใบเติม cri 50แล้วก็ ลด cost ศัตรูทั้งหมด10วิ10แล้วก็10วิ แล้วก็มีการ cover change เติมมา5วิมีผนึกการ์ดแดงเขียวฟ้าศัตรู3วิอย่างนั้นเหรอ เป็นการ์ดเขียวหยุดเวลาใช่ไหมเพราะไม่ใช่การ์ดเขียวพุ่งแล้วอย่างหนึ่งนะฮะ แต่ไม่ใช่ AOE ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเช็คดูอีกทีสิ มันมีท่าไหนที่เหมือนเป็น AOE ป่ะ กลัวอย่างเดียวคือจะเป็นการ์ดเขียวเคาน์เตอร์แต่ไม่น่าใช่เพราะไม่ได้มีพูดเรื่องการเคาน์เตอร์เนาะ คือตรงนี้ที่เห็นนะเหมือน อันนี้หรือเปล่า หรืออันนี้จะเป็นฟ้า แต่นี้คือตอนตายเกิด แต่เนี้ยน่าจะเป็นกัน cover change เฉยๆตอนที่โดนหมัดเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็น cover change เฉยๆนะครับ หรือว่าอันนี้จะเป็นการ์ดเขียวไม่แน่ หรือไม่ก็ไม่ได้โชว์นะทุกคนเหมือนจะไม่ได้โชว์นะรอบก่อนของอัลต้าเบจิต้าก็ไม่ยอมโชว์การ์ดเขียวนะไม่รู้ทำไมไม่โชว์ให้หมดเหมือนกันนะฮะก็ น่าจะเป็นการ์ดเขียวหยุดเวลานะถ้าให้ผมเดานะก็การ์ดเขียวหยุดเวลาเติมกัน cover change จั่วการ์ดเติมคี ไม่มีอะไรพิเศษขนาดนั้นนะฮะ ส่วน Main Ability แล้วก็ ulti ใช่ไหม ทำไมเอา main มาอยู่ อ๋อมันไม่มี ulti แต่ทำไมเขาใช้ <laughs> เกมโอเคแหละ เอารูป ulti มาไว้ตรง main ability ซะงั้นนะครับอ่ะงงเลยก็เป็นตัวละครแบบ2ชีวิตใช่ไหมไม่ใช่ตัวละครแบบ2ชีวิตตัวละครที่มีระเบิดอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มี เรื่องของการ์ด ulti ซึ่งมันจะเป็นการ์ดฟ้าเฉยๆนะครับก็คือกด main ปุ๊บทำลายการ์ดศัตรูตัวเอง1ใบจั่วการ์ดฟ้านะครับเติมเลือด30เติมคี100เพิ่มดราก้อนบอล2ลูกนี่ก็เด็ดอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้นะครับหักเกตหลบศัตรู 100% เนาะก็ จะเป็นอะไรที่เอาไว้ใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะทุกคนนะพวก main ตัดเกตหลบศัตรูเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเวลาศัตรูเหลือตัวสุดท้ายหรืออะไรเงี้ยเนาะเราหลบท่ามันเรากด main ปุ๊บเราก็ใช้การ์ดฟ้ายัดได้เลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่แข็งแกร่งเสมอแหละนะครับถ้า main อันไหนมีเรื่องลบเกตหลบยังไงก็ดีนะครับทุกคนมีเพิ่มดราก้อนบอล2ลูกด้วยก็ถือว่าโหดเนาะ หลังสถานะต่างๆของศัตรูใช่ไหมก็จะ ช่วยให้เรานั่นแหละก็ ตีแรงขึ้นนะครับทุกคนถ้าสมมติว่ามันมีการพวกลดการ์ด damage การ์ดฟ้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยตรงนี้ก็ cancel ทิ้งไปก่อนก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ ส่วน starter ability ตรงนี้จุดสำคัญที่สุดนะครับทุกคนของตัวละครทุกตัวในจุดนี้เพราะว่า เราจำเป็นจะต้องมีตัวเลขที่ถึงในจุดหนึ่งถ้าไม่ถึงจุดหนึ่งก็คือลืมไปได้เลยว่าตัวละครนั้นจะเอามาใช้ได้นะครับทุกคนหมดหวังแน่นอนเนาะก็ damage เนี่ย 300% อันนี้คือตัวตั้งต้นนะครับทุกคนตรงเนี้ยได้แค่ 270% ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ เอาเป็นว่าผมเรียกว่าต่ำแล้วกันนะครับ จะบอกว่าผมจะไปเทียบ Ultra ได้ไงมันก็ต้องเทียบแหละนะทุกคนนะยังไงเราก็ต้องเจอแต่ Ultra นะครับทุกคนมันไม่ใช่ว่าเราจะรอดถูกไหมก็ตามนั้นนะครับทุกคนคือถ้าไม่ถึง 300% ก็แปลว่าน้อยนะครับจุดนี้ มีตรงนี้มาพิเศษ Final Counter Damage เนาะก็จะเป็นถ้าให้ผมเดานะก็คือไอ้ damage ตรงที่ หลังจากที่เราตายแล้วเราระเบิดใส่ศัตรูมันบวก 30% เนาะ ตรงนี้เขาเขียนว่ามีการการ์ดเขียวได้ทีหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการเพิ่ม damage Final Counter เนี่ยอันนั้นแหละก็คือ ไม่รู้ทำไมถึงจะใส่มาตรงนี้เป็นพิเศษเนาะคือมันเหมือนมันจะระเบิดแรงกว่าตัวอื่นที่ระเบิดอย่างนั้นเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ความหมายนั้นจะตรงกับ ที่เขาเพิ่มมาตรงนี้พิเศษปะแต่คิดว่ามันก็คงมีส่วนกับเรื่อง damage ที่ตัวละครนั้นมีอยู่แล้ว และมีตรงนี้เพิ่มมาอีกก็อาจจะเป็นตัวละครที่ระเบิดตอนตายแรงมากๆ ก็ได้เนาะทุกคนเนาะ damage การ 190%ก็ ไม่พออยู่ดีเนาะ ยังไงก็ต้อง 200 นะทุกคน และด้วยความเป็นตัวที่ตายแล้วตายเลยอย่างนี้ด้วยอะนะ มา 190 ไม่ได้หรอกนะต้อง 200 นะครับ ผมจะพูดตรงๆแล้วกันนะทุกคนนะ270 กับ 190 เนี่ย ไม่ใช่ตัวเลขที่เพียงพอนะครับ เพราะนี่มันคือศึกของ 300 กับ 200%มานานแล้วอะนะครับ Ki Recovery 90% ไม่มีอะไรมากเนาะดอการ์ด draw speed อยู่ที่บวก 1 อยู่แล้ว Health Restoration 30% 60 วิ ก็คือมีอัตราฟื้นเลือด 30%อยู่ที่ 60 วิของเกม การเขียว AOE ได้ 1 ที เพิ่ม damage ให้เพื่อน 25%เนาะซับ damage เพื่อน แล้วก็มีให้ damage เพื่อน GT อีก 15%ก็คือประเด็นตรงเนี้ยสองไม่ต้องสองบรรทัดหรอกบรรทัดสุดท้ายเนี่ย คือใจความก็คืออยากให้ไปเล่นกับ GT เนาะเพราะว่าถ้าเราเล่นกับ GT เนี่ยทุกคน 40%ตรงนี้นะครับ ตัวละครที่จะได้ประโยชน์ที่สุดจากตัวละครนี้ก็คงหนีไม่พ้น Ultra Super Saiyan 4 Vegeta แน่ๆนะครับ ได้ damage เพิ่มอีก 40%แค่นี้ยังแรงไม่พอใช่ไหม <laughs> โอเคแหละ ก็คือจุดประสงค์ของเขาที่เขาใส่มาตรงนี้ก็คือพยายามจะให้คนแยกไปเล่นทีมแหละเนาะอ่ะนี่ไง ตรงนี้ใส่ตัวนี้ไปด้วย มันจะได้เป็น GT มันจะได้แรงขึ้นโดยการที่ไม่จำเป็นจะต้องเล่น3 Ultra อย่างเงี้ย นี่คนไม่ชอบกันใช่ไหม แต่ถามว่ามาเพิ่ม damage ให้ตรงนี้ 15% เพียงพอที่จะเอามาแทนที่กับตัวละครอย่างฟรีเซอร์กับโกคูที่คนเลือกที่จะใช้เบจิต้าด้วยเนี่ย ผมว่าก็น่าจะยังไม่พอนะ เพราะ 2 ตัวนั้นมันโกงเวอร์มันเลยไม่จำเป็นต้องพึ่งเรื่องของ damage ที่เสริมเข้ามาให้ใครโดยเฉพาะอย่างนี้ด้วยเนาะ ก็แน่นอนว่าเล่นกับ GT ด้วยกันก็ได้ประโยชน์ที่สุดอะเนาะเพราะซับเพื่อนได้ด้วยนะครับ แต่ก็ อาจจะ ไม่ได้ทำหน้าที่ว่ามาแย่งเบจิต้าให้มาเล่นทีมนี้เป็นหลักอะไรขนาดนั้นนะสำหรับผมเท่าที่อ่านถึงตรงนี้นะครับ ส่วนในนี้ก็ ability อ่ะ Final Counter ทำ damage massive เป็นระเบิดเนาะก็จะทำ damage อีกครึ่งหนึ่งให้กับเพื่อนที่อยู่ standby ของอีกฝั่งด้วย ก็คือโดนทั้งทีมนะครับ 50%ไปที่อีก 2 ตัวที่อยู่ standby ก็ดีนะครับ ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้ว แต่ขึ้น <laughs> บอกตั้งแต่ตรงแรกสุดเลยนะเนี่ย อันนี้ตลกมากนะฮะอ่ะเข้าสนามได้คี50กัน cover change 5วิ กัน cover change แบบตอนเข้าอันเนี้ยผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เนาะ คือถ้าเทียบกับอันที่แบบพอกดใช้การ์ดแล้วค่อยได้ตรงนั้นมันก็จะอยู่ค่อนข้างนานกว่านะแต่นี้ก็ใช้ได้นะครับ ใช้แค่เวลาต่อ combo อะไรเงี้ยก็สลับเข้ามาก็ ค่อนข้างจะมีเวลาพออยู่นะครับ เวลาศัตรูสลับตัวนะครับทุกคนหรือเวลาเจอศัตรูเอาง่ายๆเนาะ จั่วการ์ด1ใบนะครับ แล้วไม่สนธาตุนะครับ ไม่สนธาตุ3วิ ก็คือเอาง่ายๆ อย่างเช่นเราพอเราตัวเนคอนซูเปอร์ไซย่า3โกคูในสนามเนี่ยศัตรูสลับเอาตัวสีเหลืองเข้ามาเนี่ยเราก็จะตีไม่สนธาตุอยู่3วิเนาะก็ พอใช้ได้นะครับ ลดคีศัตรู30 ลดความเร็วจั่วการ์ด1เวล ก็2บรรทัดนี้ก็เอาไว้ใช้แทงได้นะครับทุกคนเวลาเราสลับเข้ามาก็ลดคีศัตรูลดความเร็วจั่วการ์ดศัตรูเนาะ ทุกครั้งที่จั่วการ์ดมีเติมเลือด 4% กับเพิ่ม damage 10% 10 วิ ทุกครั้งที่จั่วการ์ดเนาะ จะจั่วการ์ดได้เยอะแค่ไหนเนาะ 4% แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะกว่าปกตินะปกติก็ 2-3% เนาะทุกคนนะนี่ก็ 4% ก็ตัวเลขใหม่นิดนึง ต่อมาก็ถ้าหลังใช้การ์ดใช่ไหมถ้าคี50 หรือมากกว่า อ๋อนี่ไงมาเพิ่ม cri rate ตรงนี้โอเค ก็คือตรงที่ใช้การ์ดฟ้าใช่ไหมที่มันจะมีการที่ว่าถ้าคีเรา50 หรือมากกว่าจะมีเพิ่ม cri damage 20% ก็คือบวกกับตรงนี้เข้าไปก็จะเป็นมี cri rate 30% cri damage 20% เนาะแล้วก็มีบวก damage อีก 50% ก็จะเป็นการ์ดฟ้าที่แรงนะถ้าใช้ก่อนที่คีเราจะต่ำกว่า50เนี่ย ก็เป็นตัวละครที่ควรจะใช้การ์ดฟ้าเร็วหน่อยนะครับ ส่วนหลังจากใช้เกจหลบไปมีจั่วการ์ดเติมคีแล้วก็มีเพิ่มความเร็วในการชาร์จ unique gauge 100% 10 วิ ถ้าเพิ่มความเร็วในการชาร์จ unique gauge แบบนี้ unique gauge เป็นแบบเวลาหรือเปล่า ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูกันนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นเมื่อการโจมตีของศัตรูจบลงก็จะมีฮิวเลือดเพื่อน 5% ฮิวเลือดทั้งทีม 5% แล้วก็ลด sub count เพื่อน 2 วิ ทำลายการ์ดศัตรู1ใบทำลายหลังจากที่เขา combo จบอะนะ <laughs> ทำไมวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทำไมไม่ทำลายก่อนใช่ไหมทำไมทำลายหลังที่จากเขา combo จบอะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็เมื่อตัวละครนี้ไปอยู่ใน standby และศัตรูใช้การ์ดฟ้า ulti Rising Rush ก็จะลด sub count ตัวเอง 5 ก็คือ concept ก็คือโยนมารับท่าใหญ่เอามาตายแทนนะครับแต่5วิก็น้อยไปนิดนึงป่ะ5วิน้อยไปหน่อยแหละนะครับ Cover Change การ์ดแดง change การ์ดฟ้าเนาะอ่ะ Unique Gauge นะครับทุกคนเป็น charge type ไม่ใช่แบบเวลาใช่ charge type ที่ผมจะพูดนี่หว่านั่นแหละถูกละ ก็คือ charge type เนี่ยคือขึ้นเวลาที่เรากดชาร์จนะฮะทุกคนปกติเนาะก็อันนี้จะเป็นพอเต็มปุ๊บจะมีจั่วการ์ดเขียวเติมเลือด 15% เติม Vanish Gauge 100% อันนี้ได้สูงสุด 5 ครั้ง แต่ด้วยความว่ามันเป็น charge type อย่างนั้นเหรอ แต่ก็ได้อยู่มั้งถ้า combo ยาวพอนะครับชาร์จเต็มก็คือได้ เกจหลบคืนมาก็จะเป็นตัวละครที่เกจหลบคืนได้เยอะอยู่เนาะตั้ง 5 ครั้งเต็มๆเลยนะ น่าสนแฮะแล้วก็มีความเร็วจั่วการ์ด1เวล ให้มาตอนที่เกจเต็ม ก็จะจั่วการ์ดเยอะเนาะ มีล้างพวกสถานะปกติลด stat ทั้งหลาย ขณะที่เต็มอยู่โอเค ขณะที่เต็มอยู่ใช่ไหมคือแปลว่า เงื่อนไขการลดเกจของมันอ่ะนี่ไงเงื่อนไขการที่เกจเราจะหายก็คือเราต้องใช้เกจหลบใช่ไหมตอนที่เกจเต็ม โอเคแต่ขณะที่เกจเราเต็มอยู่เนี่ย เราจะได้ damage เพิ่ม 30% ถาวรแล้วก็ได้ damage guard 20% ก็คือจะเป็นตัวที่เราอยาก จะพูดว่าไงเดียคือถ้าเราเกจเต็มแล้วเนี่ยทุกคน เราควรจะเกจเต็มตอนที่เรา เริ่ม combo แล้วอะเพราะถ้าเราไม่ได้อยู่ใน combo แล้วเราต้องเสียเกจหลบ เกจเราหายทุกคนแล้วเราจะเสียตรงนี้ไป ดังนั้นต้องเล่นระวังกันเป็นพิเศษเลยคือ ต้องพยายามให้เกจเต็มตอนที่เรา เริ่ม combo แล้วเท่านั้นทุกคน เพราะไม่งั้นถ้าเราเสียเกจหลบไปเกจเราก็หายตรงนี้คือเราเสียตรงนี้พลาดไปเยอะนะ เพราะว่ามีเพิ่ม damage 30% ลดมี damage guard 20% ไม่พอมีเรื่องของแทงไม่สนธาตุ แล้วก็ ล้างพวกสถานะลด stat ทั้งหลาย สำคัญสุดก็คือเพิ่ม damage นี่แหละเนาะเพราะถ้าจังหวะนั้นเราตีอยู่ก็คือตรงนั้นก็จะตีแรงขึ้น แต่อย่างที่เห็นกันว่าตั้งต้นที่ 270% ดังนั้นการเพิ่มมา 30% ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ damage guard ก็เพิ่มมาเป็น 210% ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเหมือนกันนะครับ จะพูดได้ว่า คือถ้าเกจเต็มในเชิงลับก็ได้อยู่นะครับทุกคนเพราะได้ damage guard มาได้แทงไม่สนธาตุตลอดที่เกจเต็ม ก็ถือว่าโอเคก็คือเอาไว้ใช้แทงได้ด้วยนะครับก็ คือถ้าเกจเต็มเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวแทงได้เพราะว่ายังไงก็ตามไม่โดนตัวสีเหลืองตีแรงเนาะ พูดยังไงดีล่ะทุกคน โดยรวมแล้วผมว่า ยังไม่เห็นจุดเด่นฮะ <laughs> เกจลบ ใช้เกจลบแล้ว unit เกจหาย หนึ่งเลยคือที่ต้องพูดนะทุกคนนะ คือมันไม่ใช่ตัวละคร2ชีวิตไง มันตายแล้วมันระเบิด นะทุกคนมันตายแล้วมันระเบิดใส่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งไอการระเบิดใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันก็อาจจะดูดีแหละถ้า meta มันไม่ได้ฮิวเลือดอะไรกันเยอะขนาดช่วงเนี้ย คือช่วงนี้ระเบิดใส่ฝั่งตรงข้ามหมดแล้วไงต่อมันก็เดี๋ยวมันก็ค่อยๆฮิวไปเราก็เสียตัวหนึ่งไปอยู่แล้วอะ แต่ประเด็นคือสิ่งที่น่ากลัวก็คือถ้าตัวนี้ไปเล่นกับนาเมโกคูมันก็จะออกแนวเป็นแบบ2ชีวิตได้อีกแหละนะครับ มันก็จะ ตายรอบแรกก็ไม่ตายต้องตายรอบ2ถึงจะระเบิดลิงยักษ์ออกมา ซึ่งยังไงคนก็ต้องเล่นกับนาเมโกคูอยู่แล้วนะ สรุปสุดท้ายก็คือมันก็จะไม่ได้มาดัน GT หรอกนะครับไอตัวชีวิตเดียวแบบนี้เราคงจะจุดนี้เราคงจะไม่อยากเล่น โดยไม่มีนาเมโกคูแน่ๆนะครับ ก็คือถามว่าจุดเด่นคืออะไรอ่ะก็ คือ คล้ายๆนี่เลย คล้ายๆเซลล์ตัวระเบิดตัวเองเลยเนาะเป็นชาร์จก็แบบชาร์จแบบเดียวกันตายแล้วระเบิดเหมือนกัน ก็ถ้าให้ผมพูดตรงเนี้ยเอาแบบไม่ลำเอียงเอาแบบไม่อคตินะทุกคนผมว่าไม่พอ คือมันจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่บอกเลยว่า เนี่ยแหละเกมนี้มันได้ทิ้ง ความพยายามที่จะทำให้ตัว LF เก่งแล้วนะครับ ก็ Legend Limited ตัวนี้ ผมว่าไม่ได้ดูโดดเด่นเท่าตัวละคร Ultra แน่ๆเนาะ การแข่งขันมันอยู่ที่ระดับนั้นนะทุกคนนะการแข่งขันมัน จะให้ผมไม่เทียบกับตัว Ultra ก็คงไม่ได้นะจุดเนี้ยนะครับทุกคนเพราะว่ายังไงเราก็ต้องเจอเนาะ ก็ LF ตัวนี้ Super Saiyan 3 Goku ผมว่าไม่สามารถเทียบเท่าตัว Ultra ตัวก่อนๆได้อยู่ดีแล้วก็ไม่ได้มีจุดไหนที่รู้สึกว่าจะเอามา ทดแทน หรือเอามาแบบ แทนที่ตัวละคร3ตัวหลักที่คนเล่นกันเป็นหลักนะครับคนที่เขาเป็นเบลกันทั้งหลายเนาะที่สามารถ รวบรวม3 Ultra ได้เนี่ยเขาก็ยังเล่นทีมนั้นกันอยู่ทุกคน ตัวนี้ผมไม่เห็นความสำคัญพอที่จะใส่เข้ามาในทีมเพื่อที่จะทดแทน3ตัวนั้นได้นะครับ ก็ในจุดนี้ผมว่าคืออาจจะเป็นครั้งแรกๆที่ผมพูดเกี่ยวกับ ตัวละครที่มาโดยที่ผมรู้สึกว่ามันคงจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะทุกคนนะแต่ตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลค่อนข้างมาเยอะพอสมควรเกี่ยวกับปีนี้เนาะลักษณะการออกแบบในเขาเรียกว่าอะไรอะปรัชญาการออกแบบตัวละครของเขามันก็ชัดเจนมากๆแล้วว่าตัวละคร LF เนี่ยมัน อาจจะ มีจุดยืนน้อยลงเรื่อยๆนะครับทุกคนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงยังออกตัว LF ที่ดูแล้วด้อยกว่าตัว Ultra เห็นขนาดนี้ออกมาเหมือนกันนะครับทุกคนก็ ถามว่าเป็นตัวละครที่แย่เลยไหมเนี่ยคำตอบก็คงไม่แย่เลยหรอกทุกคนมันก็คงจะทำประโยชน์อะไรได้ บ้างในระดับที่ทำได้แหละเนาะแต่ก็คือไม่ได้มีจุดเด่นอะไรพอที่จะรู้สึกว่ามันจะเทียบกันแล้วกับการที่เราต้องเสียเพชร ให้กับตู้นี้กับตู้ Ultra ผมว่ายังไงไปลงตู้ Ultra ได้ตัว Ultra มาก็คุ้มกว่าอยู่ดีเนาะ ก็ตัวละครเนี้ย มาตู้ Ultra ของเบจิต้าก็จะไปนะครับดังนั้นก็ตัดสินใจกันก่อนแล้วกันนะฮะทุกคนสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์และใครที่ไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ